สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไร่อ้อยทุกคนทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็วันนี้ผมเข้ามาตัด ท่อนพันธุ์นะครับส่งให้กับเพื่อนๆที่ได้สั่งเข้ามานะครับ ทีนี้วันนี้ที่จะตัดก็คือ เป็นท่อนพันธุ์อ้อย เบอร์75นะครับเพื่อนๆทีนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูอย่างนะครับพอดีก็จะมาถ่าย ให้เพื่อเกิดการเข้าใจผิดกัน นะครับเวลาส่งท่อนพันธุ์ไปให้ ว่าทำไม เบอร์75มันถึงเหมือนสุพรรณบุรี50 <laughs> ทีนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คืออ้อยเบอร์75ให้เพื่อนๆดูก็คือต้นนี้ นี่เดี๋ยวผมจะตัด อันนี้เป็น ต้นอ่อนนะครับเพิ่งขึ้นมา 5-6 ปล้อง นี่เป็นต้นอ่อนนะครับ อันนี้ต้นแก่แล้วนะครับ นี่ต้นอ่อนต้นนี้ อันนี้ที่จะตัดทำเป็นท่อนพันธุ์ ทีนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูนิดหนึ่งนะครับถ้าเราดูเผินๆแบบนี้นะครับ ก็คือ เราจะเข้าใจว่ามันเป็นสุพรรณบุรี50นี่ดูครับเพราะว่ามันเหมือนกันมากเลยนะครับเวลาเป็นต้นอ่อนแบบนี้นะครับ นี่เหมือนกับสุพรรณบุรี50เปียบเลย นี่ตานี่ก็เหมือนนะครับนี่ตาก็เหมือน นี่ตาก็เหมือน สี ลำต้นอะไรก็ เหมือนนะครับ คือตอนเล็กๆตอนอายุ 3-4 เดือน 4-5 เดือนแบบนี้นะครับ เราจะดูว่ามันเหมือนกันมากนะครับนี่ผมก็จะให้เพื่อนๆดูกันก่อนเพราะว่าเวลาตัดต้นอ่อนใบแบบนี้นะครับเวลาไปถึง บางคนปลูกสุพรรณ50อยู่แล้ว โอ้ทำไมส่งสุพรรณ50ไปให้อีกสั่งเบอร์75ทำไมกลายเป็นสุพรรณบุรี50นี่นะครับให้เพื่อนๆดูตาดูสีลำอะไร คือต้นอ่อนแล้วก็พอลอกกาบออกนิดสีก็จะออกเป็นม่วงๆแบบนี้นะครับม่วงๆขาวๆเหลืองๆเขียวๆผสมกัน มันก็จะเหมือนกับสุพรรณบุรี50เปียบเลยนะครับสุพรรณบุรี50เวลาเราลอกกาบออกนิดหนึ่งมันก็เป็นต้นอ่อนก็จะสีเป็นแบบนี้นะครับ สีก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนกัน คล้ายกันนะครับคล้ายกัน นี่ดู เห็นไหมฮะนี่ดูแบบนี้ออกม่วงเหมือนกัน ตาอะไรก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่เบอร์75ทีนี้ผมจะดูต้นอ่อน สุพรรณบุรี50นี่นะครับ นี่คือสุพรรณบุรี50 นี่ เหมือนกันไหมฮะแดดมาแรงนะครับอาจสะท้อนแสงหน่อยนี่ดูตา ดูสีลำ โอ้แดดมันส่องนะครับนี่ดูสีลำเดี๋ยว ฝั่งไหนถึงได้ชัด ดูฝั่งนี้จะชัดหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับคือสุพรรณบุรี50นะครับเวลาต้นอ่อน ดูตาดูลำนะครับคือ มันจะเหมือนกันมากนะครับ แต่ทีนี้มันจะไปผิดกันตรงไหน นะครับเพื่อนๆก็คือผิดกันที่ใบนะครับรูปร่างลักษณะของใบนี่คือสุพรรณบุรี50นี่นะครับคือใบจะโค้งงอใบใหญ่ใบโค้งงอแบบนี้นะครับ นี่ ลักษณะรูปร่างธรรมชาติของอ้อยสุพรรณบุรี50นะครับนี่ใบก็จะใหญ่ แล้วก็ โค้งงอ แต่ทีนี้ ก็มาเทียบกันกับเบอร์75นี่คือรูปร่างลักษณะอ้อยเบอร์75นะครับมันจะชี้ ตรงทะแยงนิดๆนะครับทะแยงไปนิดๆแล้วก็ที่ มันไป หยักที่ปลายใบนิดหนึ่งนะครับโน่นเป็นเคราฤาษีอยู่ปลายใบนิดหนึ่ง นะครับนั่นคือมันจะแตกต่างกันตรงนั้นนะครับแตกต่างกันที่ใบเนี่ยครับ นี่บางคนก็อาจจะปลูกบ้างแล้วสายพันธุ์นี้อะไรแบบนี้แต่ก็ บางทียังเข้าใจผิดว่าเป็นสุพรรณบุรี50อยู่ นี่ลักษณะใบนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูเลย มันจะทะแยงนิดๆคือส่วนมากใบจะตรงนะครับใบอ่อนๆจะตรงขึ้นข้างบน แล้วก็ไปหยักงออยู่นิดหนึ่งที่ปลายใบนะครับ นี่มันจะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ ส่วนลำเนี่ยก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะฮะก็เหมือนคล้ายๆกันมากนะครับคล้ายๆกัน แต่ว่าเบอร์75นะครับไอ้ปล้องเนี่ยมันจะไม่ยาวเหมือนกับสุพรรณบุรี50ถ้าสมบูรณ์เนี่ยสุพรรณบุรี50เนี่ยปล้องมันจะยาวกว่าไอ้สุพรรณ75เนี่ยปล้องมันจะสั้นกว่านะครับ แต่ว่าการเติบโตการเจริญเติบโตพุ่งสูงเนี่ยเบอร์75จะพุ่งได้เร็วกว่า นะครับนี่ต่างกันที่ใบ เพื่อนๆคงจะแยกกันออกนะครับ คงจะแยกกันออกนี่ใบสุพรรณบุรี50ผิดกันลิบลิ่วเลยนะครับ อันนี้ใบใหญ่โค้งยาว เบอร์75ใบจะเล็กกว่า จะเล็กกว่า บางทีดู ถ่ายตอนเที่ยงแบบนี้ดูยากนะครับ เนี่ยครับนี่มันจะไปหยิกที่ปลายใบ นะ เนี่ยครับข้อแตกต่างมันจะอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่ามันจะเป็นเบอร์75หรือว่าเบอร์50เนี่ย ให้สังเกตที่ใบ นะครับส่วนไอ้ลำต้นเนี่ยก็สังเกตยาก นิดหนึ่งเวลามันอ่อนๆเนี่ยครับมันก็คล้ายๆกันกับสุพรรณบุรี50เลย อ่อนๆก็มีแป้งเหมือนกันนะครับเนี่ย มีแป้งนิดหน่อย แต่ว่าไอ้เบอร์75แป้งจะมีมากกว่าสุพรรณ50นะครับ แต่ละต้นเนี่ย นะคือมันจะมีแป้งมากกว่าส่วนสุพรรณ50แป้งนี่จะน้อยกว่านะครับถ้าเป็นต้นอ่อนนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆดู เนี่ยแป้งจะมีมากกว่าออกม่วงเหมือนกันนะครับแต่พอเราลอกกาบตั้งไว้สักพักหนึ่งก็แป้งมันก็จะหายนะครับ แป้งมันก็จะหายก็จะออกม่วงจากนั้นก็ออกเขียวเหลือง พอสุกพอแก่ก็ออกเหลืองเหมือนกันกับสุพรรณบุรี50นะครับเพื่อนๆก็มันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยตรงนี้นะฮะ นี่เพื่อความเข้าใจกันนะครับเอาละครับก็ขอเวลาเดี๋ยวตัดท่อนพันธุ์ให้ เพื่อนๆที่ได้สั่งเข้ามานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ